งานขอบคุณสปอนเซอร์แล้วก็มีถ่ายงานนะคะ นิดหน่อยแต่พี่ฟ้ารู้สึกว่าจะเป็นงาน private ที่สงขลาเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้เปิดให้แฟนคลับเข้ามาในบริเวณที่ทำงานทำงานเท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนสามารถไปรับไปส่งที่สนามบินได้นะคะ
ใช่ ใช่เพราะว่างานเราเป็นงานเงียบๆทำงานกับสปอนเซอร์เฉยๆถ่ายงานอะถ่ายงาน
เป็นงานเงียบ เป็นงาน ทำงาน นะคะ แต่ว่าทุกคนสามารถไปรับไปส่งพี่ฟ้าที่สนามบินได้ที่สงขลา ใครอยากมาเจอ ไม่ใช่แค่พี่ฟ้านะ หลาย ๆ คน มีน้องๆ รู้สึกจะเป็น top ไฟว์ นะคะ ไปกันห้าคน จะมีหนูดี แล้วก็มี
ไฮดี้ไม่ได้ไปเพราะไฮดี้ทำงานอยู่ภูเก็ตชาลอตไปแทน
อ่าไฮดี้ อ๋อ มีไฮดี้ มีเออไม่ใช่ไฮดี้ <laughs> มีหนูดี มีทีน่านะคะ มีพี่ฟ้า มีมาริมา แล้วก็จะมีชาลอตไปแทนไฮดี้ เพราะว่าไฮดี้อยู่ภูเก็ตนะคะ ติดงานอยู่ภูเก็ตมาไม่ได้ก็เลยจะต้องให้น้องชาลอตไปแทน ก็จะเป็น top ไฟว์ ที่เราจะไปสงขลากัน ชาวใต้ยินดีต้อนรับ พี่ฟ้าประทับใจตั้งแต่ทริปสุ <coughs> ทริปสุราษฎร์แล้ว คนใต้น่ารักมาก คนใต้น่ารักมากจริงๆ โดนตกนะคะเวียดนาม
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวจอดเนี่ยแถวนี้เลยค่ะพี่ชัย
อ้าวถึงแล้วนะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวไปฟันลง
แต่ว่าเดี๋ยวรอในรถก่อนได้
ต้องรอ อ๋อรอขึ้น
เพราะว่าเขาจะบอกว่าพร้อมเดี๋ยวเขาให้เราขึ้นไป
อ๋อ
แถวนี้ยังมีว่างไหมไม่อยากให้เดินไกลเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะจอดข้างใน
คนใต้จริงใจ
มีที่ว่างอยู่ซ้ายซ้ายซ้าย มันมีที่ว่างอยู่ค่ะเดินวนเข้าไปเลย
จริงๆพี่ฟ้ามองว่าทุกภาคอะจริงใจหมดเลย แต่ว่าคนใต้เนี่ยเขาจะมีความชัดเจน ก็จะเป็นคนแบบชัดเจนอะไรเงี้ย Have a nice day นะคะ Thank you ค่ะ อยากให้มาเชียงใหม่บ้างได้เลย นี่เมื่อเช้าเพิ่งพูดกับเจไดว่า เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเคลียร์งานจบกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ว่าจะหาแบบเวลาไปขึ้นดอย พี่ฟ้าดูหนังเรื่องอะไรวะ สุขสันต์วันอะไรนะ พี่หมีเคยดูปะ สุขสันต์วันโสด อ๋อ เออ ใช่ สุขสันต์วันโสด
จำไม่ได้
จะจำไว้ที่พี่มาริโอเล่นน่ะ อยากขึ้นดอยเลย คนเหนือก็ชัดเจน ชัดเจน ชัดเจนทุกภาคเลยค่ะ
วนมาจอดยนวนมาจอดตรงที่จอดก่อนค่ะพี่เอกยังไม่ต้องให้น้องลงค่ะ
มาสงขลาเมื่อไหร่ วันที่ยี่สิบเอ็ดเหรอคะ ยี่เราไปสงขลาวันที่อะไหรนะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองที่ ดอนเมืองว่ะส่วน
ดอนเมือง
ที่ดอนเมือง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนะคะที่ดอนเมือง
แต่ไฟเช้าก็คือเช้ามากไม่ต้องมาหรอก <laughs> เพราะว่าเรายังต้องลุ้นเลยว่าเราจะตื่นกันไหม
โอ้ my god นอกจากว่าเราจะไม่นอน
ไฟเช้ามากๆก็ต้องถึงตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง
วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วไหม
ยี่สิบครับ
หวายพรุ่งนี้ไงสา
<laughs>
ว อ้าวเราก็ต้อง ตั้งแต่คืนนี้เลยเต็มตัว
ใช่ ไม่ชิลแล้วอย่างที่พี่ฟ้าพูดเมื่อกี้มันไม่ชิลแล้ว
<laughs> ไม่ชิวละ
ตอนแรกคิดในใจ กินกาแฟดีป่าววันนี้ว่าไม่ได้แล้วถ้ากินวันนี้พรุ่งนี้มันไม่ตื่นแน่เลย
โอ เอ็ม จี รอบกี่โมงนะคะไฟ
ไฟล์เจ็ดโมงยี่สิบ
เราต้องไปถึงสนามบินหกโมงปะ
ไม่ ไม่
ตีห้า
ตีห้ากำลังดี
พี่ฟ้าต้องไปถึงสนามบินดอนเมืองตีห้านะคะพรุ่งนี้ คืนนี้ก็น่าจะต้องเก็บคงเก็บของอะไรเงี้ย ไฟตอนเจ็ดโมงครึ่ง นะคะ
น้องทีน่าปวดท้องฉี่อ่ะ
เดี๋ยว ได้ก็เข้าห้องน้ำก่อนได้แต่ว่าเขายังไม่ได้ให้ขึ้นไปค่ะเขารอบอกจะเสร็จเราจะบอก
โอเคเดี๋ยวให้พี่ฉี่ก่อนเนาะ
หนูหนูขอห้องน้ำด้วยได้ไหม
ได้
แต่ว่า ต้องแต่งตัวไปเลยป่ะคะ
เอามงไปเลย
ทุกคนพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะคะโอ้โหแสงสวยมากเดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงนะว่าพรุ่งนี้พี่ฟ้าไปสนามบินตอนตีห้านะคะที่ดอนเมืองก็ไฟเจ็ดโมงครึ่งก็น่าจะถึงสงขลาประมาณแปดโมงแปดโมงนิดๆนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปรับที่สนามบินที่สงขลาก็ไปเจอกันได้นะคะกับ
จอดไหนอะคะ
Top Five
ไปก่อน
เอ่อน้อง
เดินไกลไหมนะ
ไฮดี้ไม่ได้ไปนะคะ Top Five เนี่ยเพราะว่าน้องติดภารกิจเอ่อเดวันเต้เมนอยู่ที่
เดินได้แต่ว่า
ภูเก็ตเนาะแต่ว่า
แล้วแต่คืออะไรอะ
อ่า
ให้น้องชาลอต
ไปไหน
ทำภารกิจแทน ใครเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะอย่าดื้อนะจะได้จบไวๆมี
วนตามพี่เต๋
เขาไปไหนอะ
อนาคตที่ดีนะรู้ไหม
เราขึ้นทาง
วนเข้า
แล้วก็ใคร
นี้อะ
ห้องน้ำ
ที่ทำงานก็ตั้งใจสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้
ตามเข้าไปก่อน
เนาะ คิดถึงแล้วก็รักทุกคนนะวันนี้ไม่มีไม่ได้ไม่ได้พูดว่าใครทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราก็ต้องคุยกันในเรื่องการตักเตือนกันอะไรเงี้ยบางอย่างที่พี่ฟ้าเห็นไม่อยากแม้จะนิดเดียวแต่ก็ไม่อยากปล่อยผ่าน นะคะ โอเคนะบ๊ายบายไม่ได้เครียดอะไรนะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สบายมาก